สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามทีมชาติไทยครับวันนี้ไปเยือนฟิลิปปินส์แหละครับต้องบอกว่าโอ้โหโคตรดราม่าครับเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอ้โหทีมชาติไทยครับ โดนนาทีบาปเลยครับครึ่งหลังนี่เล่นดีมาตลอดครับแต่สุดท้าย โดนนาทีบาปครับในช่วงท้ายโอ้โหนี่เล่นดีมาตลอดมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวไปไล่เลียงกันเลยดีกว่าครับตรงนี้สำหรับเกมนี้ครับทีมชาติไทยครับต้องบอกจริงๆนะครับว่าโอ้โหเจอเหตุการณ์ที่แหมต้องบอกว่านี่การแข่งขันในระดับอาเซียนนะยังเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าเรื่องของคุณภาพสนามเนี่ยเอาจริงๆแค่เริ่มต้นมาเนี่ยเราก็มองเห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ได้คุณภาพครับวิ่งยากจับบอลยากเล่นยากนะครับในการที่จะจับจังหวะฟุตบอลเนี่ยในการกระเด้งกระดอน passing ต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนปกติคือมันสังเกตได้ว่านักเตะทีมชาติไทยเนี่ยมันไม่คุ้นเคยอะครับคือการเล่นการซ้อมมาเนี่ยมันไม่เหมือนกับเกมการแข่งขันนะครับ speed บอลนะครับการ sprint ไปรับฟุตบอลเนี่ยพวกนี้นี่แตกต่างหมดเลยนะครับขณะที่แสงสว่างของการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ค่อนข้างมืดนะฮะคือในสนามเนี่ยผมว่ามันก็มืดพอสมควรเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเดียวกันและการถ่ายทอดสดเนี่ยต้องยอมรับจริงครับว่าโอ้โห ซูมมาแบบชนิดที่ว่าโอ้โหเลนส์วายอะนะฮะคือมันกว้างมันไกลคือถ้าฝั่งตรงข้ามของกล้องถ่ายทอดสดเนี่ยคือแทบจะไม่รู้เลยว่าใครเล่นบอลนะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะฮะและที่สำคัญในระหว่างเกมเกมเพิ่งเริ่มมีปัญหา VAR ใช้งานไม่ได้คือเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องแก้ไขมันไม่พร้อมนะครับที่จะทำการแข่งขันในระดับชาติอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและรู้สึกได้ก่อนที่เราจะพูดถึงเกมนะฮะคือต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดนะฮะแต่มันก็เกิดครบทุกอย่างเลยนะครับในการแข่งขันในระดับรอบรองชนะเลิศอาเซียนคือถ้าไม่พร้อมเนี่ยต้องบอกว่าอย่าจัดนะฮะคือถ้าจัดได้แค่นี้เนี่ยผมว่ามันเป็นปัญหาสำหรับทีมที่มีนักเตะมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีมูลค่าด้วยนะฮะโอ้โหมันสุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะแต่ถ้าพูดในเรื่องของเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเราไปกันทีละครึ่งนะครับตามแบบฉบับเนี่ยคือต้องบอกว่าในครึ่งแรกก็เล่นยากคือมันเป็นครึ่งของการปรับตัววิธีการวิ่งนะครับเราจะสังเกตเห็นได้หลายๆอย่างเลยว่านักเตะเนี่ยนะครับอย่างสุภโชคสารชาติเนี่ยผมสงสัยเลยนะในการลงเล่นเนี่ยเขาอาจจะระแวดระวังเรื่องของอาการบาดเจ็บเพราะเขาไม่กล้าสปรินต์ขนาดนั้นนะจะมีบางจังหวะช่วงท้ายครึ่งแรกเขาอาจจะกล้าสปรินต์แต่ว่าเอาจริงเขาก็จะไม่ได้วิ่งแบบเต็มที่ 100% คือถ้าใคร สังเกตเช็คดูดีๆเขาจะมีอาการเหมือนเจ็บ hamstring อยู่เล็กๆเบาๆคือระวังแล้วกันนะระวังนะครับส่วน line up ของทีมชาติไทยเนี่ยปฏิวัติคำไหมครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเกมนี้ก็ต้องมีบทบาทนะในการที่จะบิวอัพเกมเหมือนกันเพราะว่าบอลหญ้าเทียมเนี่ยบางทีส่งคืนหลังไปก็ต้องมุมมองแต่ว่าจังหวะโดนยิงไปนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับขณะที่แนวรับครับวันนี้โจนาธานเข็มดี สลิงคานนะครับทิตาธรแล้วก็สุพนันครับโดนทดสอบเป็นอย่างมากนะ ขณะที่ตรงกลางก็เป็นวีระเทพ อัครพงศ์พีระดลสุพนัทสุประโชคแล้วก็ข้างหน้าเป็นแพทริกกูสตาฟสันนั่นเองนะครับคือเกมในช่วงแรกเนี่ย ใช้สุพนัทเยอะมากนะกระชากลากเลื้อยนะครับคิดอะไรไม่ออกส่งให้สุพนัทหมุนพลิกนะครับแล้วก็สามารถทำเกมได้ดีนะทั้งซ้ายทั้งขวานะเขาก็วิ่งพยายามวิ่งสลับนะครับขณะที่สุประโชคเนี่ยจะเป็นตัวจ่ายมากกว่านะคอยไหลให้นะครับคอยแทงให้นะครับแล้วค่อยวิ่งไป ในช่วงจังหวะที่2หรือว่าแถว2นั่นเองครับขณะที่ทางฟิลิปปินส์เขาใช้เรเยสโจมตีทีมชาติไทยอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาใช้ทางด้านขวากะมาเจาะสลิงคานกะมาเจาะทิตาธรนะครับซึ่งก็ทำได้บ้างหลายๆครั้งนะครับคือแบบมาเจาะมาแทงหลังลายทำชิ่ง double pass อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีหมดนะครับแต่ทิตาธรเจองานหนักนะฮะเจองานหนักกับโมนิสก็เกือบที่จะโดนเล่นงานนะในช่วงแรกเลยแล้วก็นาทีที่15เนี่ยมีจังหวะหนึ่งที่ผมจะบอกว่าสังเกตดีๆนะ จังหวะสุพนัทแทงทะลุมาให้กับสุภโชคเฮ้ยมันเป็นโอกาสที่ถ้าปกติแล้วอะสุภโชคลากไปยิงแล้วนะครับแต่อันเนี้ยเขาชะลอแล้วในจังหวะที่ล้มตัวยิงเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะมีอาการแบบเกรงๆนะฮะระวังนะครับแล้วก็เลยท่ายิงเนี่ยออกมาแปลกๆจัดระเบียบร่างกายออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับเนี่ยฮะในจังหวะที่ยิงไปผมก็เลยสังเกตได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะยังไม่ 100% หรือเปล่านะครับสำหรับการลงสนามในนัดนี้แล้วเสี่ยงเจ็บด้วยผมมากลัวอย่างเดียวแหละกลัวเจ็บขึ้นมาอีกคราวนี้ก็ยาวเลยนะครับนัดชิงไม่ต้องเล่นนะครับอันเนี้ยต้องเป็นสิ่งที่สุภโชคสารชาติ ควรจะต้องเป็นกังวลมากที่สุดนาทีที่18เนี่ยนะครับจังหวะทีมชาติไทยเกือบได้ประตูขึ้นนำด้วยนะ สุพนัทอีกแล้วครับท่านฮะออกขวาไปเปิดเข้ามาให้กับอัครพงษ์มงเต็มๆครับแต่ว่าบอลมันเบาไปนะครับว่าเข้ามือผู้รักษาประตูฟิลิปปินส์แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยเนี่ยมันก็มาเกิดขึ้นนะฮะนาทีที่21ฟิลิปปินส์นำทีมชาติไทยเฉยเลยครับจากจังหวะที่ผีจับยัดครับ เป็นเรเยส อยู่ตรงกลางครับแล้วได้กดโอ้โหแล้วไกลด้วยนะ โอ้โหแล้วเสียบตาข่ายเข้าไปอย่างสวยงามปฏิวัติรับไม่ได้เลยฮะลูกนี้ยากครับโอ้โหยิงเสียบซะขนาดนี้นะครับถือว่ายิงสวยก็ต้องให้เครดิตคนยิงนะครับแต่พอยิงเข้าไปแล้วทีมชาติไทยเหมือนเร่งเครื่องปรับตัวได้ดีขึ้นก็มาเจอปัญหา VAR อยู่ๆมันก็เสียซะอย่างนั้นพอนำปุ๊บจริงๆอ่ะอิชิอิโวยด้วยว่าไอ้ลูกเนี้ยมันล้ำหน้าหรือเปล่านะฮะแต่กรรมการเดินมาแจ้งบอกว่าอ๋อ VAR พังใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับซึ่งมันก็แย่เหมือนกันนะคือมันด้วยความเป็นคุณภาพทำไมมันไม่พร้อมอะไรขนาดนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็นาทีที่ 25 ครับโจนาธานครับหลังจาก VAR เสียก็มีจังหวะกระแทกอย่างแรงนะครับของคริสเตนเซนไปกระแทกใส่กรามของโจนาธานเอาจริงๆถ้ามี VAR นี่ก็ ถ้าได้เช็คกันนี่ก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นแค่ใบเหลืองไปนะครับดีว่าโจนาธานเนี่ยล้มลงไปตอนแรกนึกว่าจะเล่นไม่ได้ถ้าเล่นไม่ได้ไม่มีชื่อพรรษาเป็นชื่อสำรองด้วยนะครับแต่สุดท้ายเล่นได้นะครับเจ้าตัวก็ฟิตนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเอ้าถือว่าแข็งแกร่งนะครับยังกัดฟันไปต่อนะครับหลังจากนั้นครับทีมชาติไทยครับจังหวะช่วงท้ายครึ่งแรกครับมาจนได้สุพนัทอีกแล้วครับทุกคนฮะขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วเลือกได้เลือกซ้ายเลือกขวาได้แต่เขาเลือกให้กับแพทริกกูสตาฟสันแล้วแพทริกกูสตาฟสันเปิดเข้ามาตอนแรกนึกว่าจะเป็นสุภโชคแต่สุดท้ายเป็นสุพนันนะสุพนันยิงเข้าไปผู้รักษาประตูเนี่ยถ้าเป็นหญ้าจริงอ่ะเขาจะกล้าพุ่งนะไอ้ผู้รักษาประตูฟิลิปปินส์อ่ะพอเป็นหญ้าเทียมมันพุ่งไม่ได้ ถ้าพุ่งไปนี่รับรองครับโอ้โหแขนหลุด <laughs> เพราะว่ามันจะพุ่งไงอะแข็งอ่ะนะฮะโอ้โหลูกนี้นี่และยิงดีด้วยนะครับเข้ามาแล้วชาร์จจ่อๆเข้าไปก็จบครึ่งแรกนะครับเสมอ 1-1 คือสถิติการครอบครองบอลเนี่ยฟิลิปปินส์ดูดีกว่านะและ passing accuracy หรือความแม่นยำก็ดีกว่านะครับการเข้าทำก็ดีกว่าคือภาพรวมเอาเป็นว่าเขาเจนมากกว่าเราในสนามนี้แต่เรื่องของหัวจิตหัวใจต้องยอมนักเตะทีมชาติไทยจริงๆนะโอ้โหต้องปรบมือให้ตรงนี้กลับมาครึ่งหลังทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหฟอร์มดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาเลยครับคือมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นและก็เป็น step ของอิชิอิที่กลับมาครึ่งหลังแล้วเกมเปลี่ยนเลยนะครับมีโอกาสครับพอเริ่มมาแป๊บหนึ่งเนี่ยสุพนัทนี่ต้องบอกว่าโอ้โหตัวบั๊กมากวันนี้นะฮะคือกระดกบอลเนี่ยข้ามหัวผู้เล่นฟิลิปปินส์แล้วเข้ามาในกรอบเขตโทษได้ยิงครับโอ้โหแต่เสียดายมันไปชนคานนะโอ้โหถ้าไม่ชนคานนี่โคตรหล่อเลยครับโอ้โหน่าเสียดายครับแต่ว่ารูปเกมต่างๆนานาเนี่ยครึ่งหลังมานี่คนละเรื่องกับครึ่งแรกเหมือนว่าปรับตัวได้แล้วนะครับและต้องบอกครับว่าไม่น่าเชื่อครับโอ้โหทีมชาติไทยครับ ช็อกครับ โดนฟิลิปปินส์นาทีบาป 2-1 ช่วงท้ายครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับดราม่า เดี๋ยวกลับมาเจอกันที่บ้านเราครับสุดยอดแห่งความดราม่าวันที่ 30 ราชมังคลากีฬาสถานสำหรับวันนี้ฝากไว้ก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ มาแล้วทริป VIP สุด Exclusive ลุยดูพรีเมียร์ลีกถึงประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะปืนใหญ่อาร์เซนอลพร้อมเกมเดือดหงแดงลิเวอร์พูลปะทะนักบุญเซาท์แฮมป์ตันทัวร์สนามฟุตบอลยักษ์ใหญ่แดนผู้ดี เที่ยวชมนครมหาวิหารโบราณของอังกฤษ และเป็นมรดกโลกยูเนสโกช้อปปิ้งกลางกรุงลอนดอน กินหรูอยู่สบายกับผมแตงโมพงษ์พิสุทธิ์ผิวอ่อน พร้อมออกเดินทาง 6-14 มีนาคม 68 สนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านล่างนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่คอบอลไม่ควรพลาด